สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการใช้ลูกหมูที่ปลอดภัยนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราควรจะมีก็คือ ถุงมือนะครับ ถ้ามือใหม่นะ ถ้าคนที่ หัดใช้นะครับ อย่างเช่นผมอย่างนี้นะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ใช้ถุงมือเพื่อความปลอดภัยนะครับถุงมือแบบนี้ นะครับ วิธีตั้งนะครับ เวลามันหมุนนะครับ มันจะหมุนมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ เวลาหมุนให้มันหมุนมาหาเราแบบนี้ครับ มันจะไม่ทำให้ มันสะบัดได้นะครับ ถ้ามันสะบัดเนี่ยมันอันตรายเลยนะครับ อันตรายต่อมือเรา ต่อตัวเราได้นะครับ ถ้ามันหมุนไปแบบนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าแบบนี้ถ้ามันเราตัดนี้สะเก็ดมันจะไปทางโน้นก็จริงนะครับ แต่ว่า มันจะสะบัดได้นะครับ ถ้าเปิดไปแบบนี้นะครับ ก็มาแนะนำวิธี ตั้งกันครับ ผมก็จะใส่ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ บางคนเขาก็จะเอาออกนะครับ แต่ว่าผมว่ามันอันตรายไปนะครับ เอาอันนี้ใส่ ลักษณะแบบนี้นะครับ จับก็จับแบบนี้นะครับ เวลาเราเจียแล้วก็ จับประมาณนี้นะครับ ถ้าจับแบบนี้ เวลาตัดก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาตัดเหล็ก ก็เลยถ่าย วิธีใช้ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ นะ ก็ลองตัดดูแล้วกันนะครับ ใช้ถุงมือนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดให้ดู เบื้องต้นนะครับ ครับ ตอนตัดก็พยายาม มีอุปกรณ์ป้องกันหน่อยนะครับ อย่างเช่นพวกแว่นตาก็จำเป็นนะ เดี๋ยวผมจะตัดเหล็กนี้มาใช้นะ ครับ ซึ่งมันมีรอยเชื่อมอยู่ตรงนี้ เราก็พยายามไม่ให้มันโดนเรานะครับสะเก็ดพยายามไม่ให้มันไปทางข้างแบบนี้นะครับ มันจะไม่สะบัดแรงตัดมือเดียวก็ได้ก็ยังได้เลยครับ มันจะรู้สึกว่า มั่นคงกว่ากัน เช็คอีกที ลูกหมูตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วแต่ว่าใช้งานได้นะครับ สรุปแล้วตัดแบบวิธีตัดแบบนี้มันผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ มันไม่สะบัดและมันจะมั่นคงนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ใช้ลูกหมู ของผมนะครับ ก็จับก็ประมาณนี้นะครับ พยายาม อย่าพยายามตัดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะพุ่งเข้ามาหาเรานะครับพยายาม เบี่ยงตัวข้างๆให้มันพุ่งไปทางด้านนี้นะครับ ก็ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ